ครับผมสวัสดีครับพบกับผม PIEN PA PAI หรือเพียรสุโขทัยนั่นเองนะครับมาแจกแบบลายเซ็นที่มีความหมายที่ดีแล้วก็แจกฟรีอีกต่างหากนะครับโอเค ชื่อแรกนะครับชื่อของคุณแก้วปวีนะครับสระเอนะครับคล้ายๆตัว เอ็น นะครับกอไก่นะครับวแหวนนะครับแล้วก็ออ่างนะครับดอเด็กจบด้วยรอเรือนะครับคุณแก้วอุดรนะครับ ต่อไปคุณรัชชานนท์นะครับรอเรือ นะครับแล้วก็ชอช้างนะครับปึ๊บชอช้างอีกตัวหนึ่งสระอานอหนูนะครับนอหนูอีกตัวหนึ่งต่อทหารกลันนะครับคุณรัชชานนท์ ต่อไปนะครับชื่อของคุณ ฮัสซันนะครับฮอนฮกฮูกนะครับคล้ายๆอ่างนะครับ แล้วก็สอเสือนะครับสอโซ่นะครับจบด้วยนอหนูนะครับคุณฮัสซันนะครับประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับชื่อของคุณเดือนฉายสระเอนะครับปึ๊บดอเด็กออ่างนะครับนอหนูนะครับชอชิง นะครับสระอาจบด้วยยอยักษ์นะครับคุณเดือนฉาย ครับต่อไปนะครับชื่อของคุณพนานะครับพอพาน นอหนูนะครับจบด้วยสระอานะครับคุณพนา ต่อไปนะครับชื่อของคุณเอกวัฒน์นะครับสระเอ นะครับกอไก่วอแหวนนะครับแล้วก็ถอผู้เฒ่า จบด้วยนอหนูกรันนะครับคุณเอกวัฒน์